ไม่ใช่วะตรงนั้นไม่ใช่นะ
เฮ้ยเจอ เอ้ย
เอาไงเฮ้ย กูตัวคนเดียวอยู่แล้วนี่เออนะ
โอ้ย
ชีที่หลังเกิดมาทำไมฟ้าจริงวะ
ใช่ครับ
เฮ้ยคุยกับผมเปล่าวะเดี๋ยวนะผมเช็คหัวอยู่ ครับผมสวัสดีครับ
พี่ชายประชาชนปะครับ
ใช่ครับ
ไปไปเล่นชิงไปเล่นไอดอปกันครับ
โอ้ยังไม่ไปนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมมีภารกิจอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้คิดว่าจะได้เจอแก๊งถอดเสื้อแล้ว
ไม่มีสิแล้วแล้ว airdrop ประชาชนมันนู่นเลยไม่ใช่หรอ
สี่ทุ่มครับสี่ทุ่ม
เอาหรอสี่หรอ
ใช่ครับสี่ทุ่มครับ
คือไม่มีใครไปด้วยเลยไปแล้วไม่ไหวอะเนี่ยพอเจอเนี่ยแก๊งเสื้อนอนแล้วแบบไม่ไหวอ่ะ
อืม
แก๊งคือผมผมหายไปหมดแล้วอ่ะเอาไงบอกแก๊งเสื้อนอนแยกกันไหมล่ะถอดเสื้อไหมล่ะ
อ๋อ
แล้วนัวไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาลองบอกไหมล่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ย
ลองแบบใครได้ไปเลยไหมไม่นะเออลองดูไหมเออ
เอ้ยเอาแล้ว
เอาเอาไงเอาไงเออ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
เขาบอกเอ้ยเขาได้อยู่แล้วไม่รู้จะไปเสี่ยงทำไมวะตรงนี้
เฮ้ย
<laughs> ครูก็ไม่รู้ว่าจะให้เขาเขาก็บอกเขาก็ได้อยู่แล้วจะให้เสี่ยงทำไม
อ๋อครับพี่จริง
ไม่แต่มันมัน เล่นได้แต่พี่ต้อง
พี่เปลี่ยนชิงธงไว้พี่เปลี่ยน
คุยกับเขาดู
เตรียมเตรียมเตรียมขึ้นแก๊งกันใช่ไหมเนี่ยรู้รู้เลยเนี่ยรู้เลย
ชิงธง เออ
ใช่ไหม
รู้เลยเหรอ
แก๊งไหนเนี่ยเนี่ยบอกพี่สิ
อืม
ไหนบอกพี่สิ
พี่ก็น่าจะรู้จักดี
โอเอสเหรอ
เออพี่สนใจไหมล่ะ
อืม
ไม่แล้วยังไงแล้วเราสีขาวโดนไปแล้วไงอะ
เอา
เราขาดคนอยู่
พี่ก็พี่อยากรู้พี่ก็เข้ามาครับพี่
แน่เออ
ขาดคนเลยไอ้แก๊งเนี้ยทำกูเออคนแรกแก๊งแรกเลย เออ
พี่ปิ้งพี่ปิ้ง
อุตส่าห์เสียสถิติ
เนี่ยพี่ปิ้ง
พี่ปิ้ง
อยู่ไอ้เชี่ย
พี่ปิ้ง
เนี่ยแก๊งแรกเลย
ช่วยดิพี่ปิ้ง
เนี่ย
ชวนดิพี่ปิ้งชวนดิชวนดิ
เออ
ครับ
ชวนเข้าดิ
เออเนี่ยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีฮะคุณปิงนะฮะ
ว่าไงนะครับ
เนี่ย
นี่ใครใคร
ชื่อ
ปิ้ง
บ้าง
ปิงครับ
พี่ปิ้งพี่ปิ้งพี่ปิ้ง
ชื่ออะไรบ้าง
ไอพี่พี่ปิ้ง
เออพี่ปิ้งอ๋อสวัสดีครับพี่ปิ้ง
ครับผม
โอ้
แล้วอยู่ด้วยกันไหม
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยแล้วข่าวแล้วจะขึ้นไปตีเลยเหรอ ไปตีแล้ว
ก็
แล้ววันก่อนไอ้นั่นก็มาชวนผมเหมือนกันถ้าผมเข้าไปอ่ะมามาตีแน่นอนมันบอกว่าพี่บอกนะพี่ปฏิเสธผมนะอ้าวเชื่อปฏิเสธก็ไม่ได้
เขาเขา ก็นั่นแหละเขา
เออ
เขาใช้สีของเราอ่ะมันก็
เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใช่วะตรงนั้นไม่ใช่นะ
เฮ้ยเจอ เอ้ย
เอาไงเฮ้ย กูตัวคนเดียวอยู่แล้วนี่เออนะ
โอ้ ย
เออก็หน้ามัน ก็เก็บไปก่อนแต่ว่าช่วงนี้ต้อง
ยังแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้อะค่อยๆใช่ใช่ใช่
รอใช่หลังกระช้าก็เขาเรียกว่าชุบตัวก่อนชุบตัว
ใช่ใช่ใช่
เอาบวกให้เสร็จอะไรเรียบร้อยเนาะลดลดมาก็
ใช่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 
น่าจะได้มัน สนุกดี ไอ้นี่สองแก๊งไม่รู้ตีกันเป็นไงไม่รู้น่าจะน่าจะเสียกัน
อืมเห็นชื่อแดงขึ้นมัน
หนักอะผมผม รู้สึกว่าน่าจะหมดหลายหลายสิบล้านอะ
เออเห็น เห็นชื่อแดงขึ้นรัวๆเลยอะ
ห้าสิบเออ
เออเออเขาก็ใส่กันสุดเหลือเกิน
ใช่เขาหมดมีมีคาใจกันอยู่นิดหน่อยแหละตรงนั้นมีคาใจกันนิดนึง
เดี๋ยวตีตีให้มันเคลียร์ไป
อ่า <laughs> และไอ้ไอ้คนที่ทำผมเอออีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ไอ้คิมที่เคยอยู่
ใช่ใช่
OS นี่แหละ
เออ
เนี่ยแล้วก็เนี่ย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 สองสามรอบเนี่ยตรงเนี้ยสนุกดี ผมก็นั่งศึกษาโอ้หรือว่าต้องเอาตำรวจมาเป็นทีมวะตั้งแก๊งหาตำรวจ
อ๋อ
ไปตกปลาเหรอ
เยอะๆว่ารู้ระบบการอุ้มเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
อื
เพราะฝันแล้วแบบฝันแล้ว
พี่ตัด
ม
รู้สึกว่าแบบ
พี่ตัดเออที่แรกตอนโอเคโนะนี่หว่า
ไม่น่าไปอ่ะเดี๋ยวว่างๆก่อน
ใช่ใช่ใช่นั่นคือเออครั้งแรกเลย
ไปละ ไปตอมอละ
แต่สนุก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 
เจอกันนะคะ
ไม่เป็นไรยังอยู่ถ้าอยู่อยู่ยังอยู่ที่นี่ก็น่าจะมีอีกเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแจ้งใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องเป็นคนอุ้มบ้างวะนี่ฝึกฝนอยู่แต่มันมันไม่ได้อ่ะ
แต่งเป็นลิงดีกว่าจำไม่ได้แน่
มันยากอ่ะขับรถอ่ะ
มัน มันต้องทำงานเป็นทีม
นี่ไง
เอาเหรอ
พี่ก็ลองมาดู
ใช่ใช่ใช่
มาฝึกฝนเนาะ
เออ
เออ
<laughs>
ไม่แล้วมันมันขนาดตอนเราโดนเราจกปูนให้โดนยิงล้อเดียวก็ไปจะงงว่าเวลาเขาอุ้มแล้วเขาไม่โดนยิงล้อแล้วทำไมเขาไม่หลุดวะไม่ไม่เขายังหลุดวะก็เลยนั่งคิด
มันไอ้นี่ไงเขามีมีทีมงานไง
อ๋อเหรอ
เวลาแบบโดนปุ๊บแล้วเพื่อนมาช่วยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ
อืม
พื้นที่ให้หนีต่อได้
แต่ตอนนี้พอไม่มีวอลแม่งก็เหงาเหมือนกันนะ
ใช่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 
<laughs> วอลแม่ง
พิมพ์ดักแชทกันอย่างเดียวเลย
แม่งเหมือนทำให้เราเสพติดอ่ะประชาชนก็น่าจะใช้ได้นะจริงๆก็หาช่องไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นคนจะไม่ขึ้นแก๊งไง
เออก็ใช่ โอเคฮะเจอนะ
โอเคเจอกันครับ
เดี๋ยวว่ากันนะขอบคุณครับตรงนี้เริ่มหน่วงแล้วรู้สึกได้เลยตัวมันดิ้นดิ้นมาละ
ครับ เออใช่
<laughs> คนเยอะ เปลี่ยนชุดดีกว่า เด๋อเหรอโอ้โหคุณปิ้งคุณปิ้ง ใครมาชวนรถเราวะเนี่ย เปลี่ยนชุดก่อน เฮ้ย มันมีใครที่มาชวนนะ OS Half Blood แล้วก็ แล้วก็มังกรฟ้าไอ้ยถ้าเอาจริงๆนะถ้าสมมติจะต้องจะต้องไปฝึกฝนจริงๆนะไปไหนดีวะ การที่เราจะฝึกฝนถ้าสมมติสมมตินะแต่คงไม่ไปหรอกแต่แค่แบบไอ้เราต้องไปไปไหนดูน่าจะอยู่กับแหย่มมันก็น่าจะส้นตีนอย่างเดียว ใครถูกมา